ครับ สวัสดีครับ ผมก็มาเจอผม TheMr.Iseeyou นะ เรามาต่อจากภารกิจสองลูกกระตาเรียบร้อยนะ โอเค เรามาต่อที่ภารกิจไต่หาหัวจามนะ ตามหาหัวใจประมาณนั้น เราต้องมาหาที่ที่สามารถไปได้ก่อนอะไรวะ เฮ้ยปูปูปู คือมันต้องมี มันล็อกอยู่ครับ คือมันไปไม่ได้ตรงนั้นมัน อ่ะ เจอแล้ว อยู่ในห้องนี้เลยหัวใจ นั่นไง โอเคครับ โอ้อาจารย์ แล้วทำไมอาจารย์ไม่บอก ผม ตั้งแต่แรกครับว่ามันอยู่ตรง
The ranks have taken Tekayama's heart and are using it to power their operations on the beach.
นี้
Sneak in there and get the heart back to the big guy. Good luck. You'll need it.
โอเคครับ
Is that all?
ลุย โอ้ยเย่ นั่นหุ่นยนต์อะไรวะ
These rank sentinels are patrolling here.
ตัว เชี่ยอะไรวะเนี่ย
If they catch you, they will teleport you to whence you were at. Does that make sense?
โอ้โห พี่มีกล้องด้วยแม่ง รอบนี้มีกล้อง มีกล้องเลย ย่องกับเอา นี่นี่โอ้ยเยอะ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 โอ้โห เยอะเยอะเยอะสัตว์ โอ้โห เยอะ โอ้โห เยอะไม่กลัว กลัวเยอะแล้วกากครับ ฮ่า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  นี่ นี่ ขึ้นยังไงครับตรงนี้ ต้อง อ่า เอ้ย ต้องขึ้นทางนี้แหละ เฮ้ย อะไรวะ คือมัน มันยังไงวะเนี่ย เฮ้ย ขึ้นไม่ได้อีกแล้ว เฮ้ย อะไรวะ กระตุกเล็กน้อยนะ อ่ะ คือยังไงวะ โอเค ไม่รู้ครับ อ่ะ ได้แล้ว โอเค เอ้ย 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 เดี๋ยวตัว ตัวเจอ โอ้ย วิ่ง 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 อ่า อย่า ไม่ได้แอมกูหรอก โอ้โห เฮ้ย เกือบไปแล้ว อ่ะ อ่ะ เอ้ย มันไหล โอเค เอ้ย อะไรวะ โดด เอ้ย ทำไมไม่กดไปปุ่มซ้ายครับ อ่ะ ไปแล้ว อ้าว เฮ้ย โอเค จากนั้นก็เดินอีกครับ เอาไม่เดินอีก เอา เอา เอาแหละครับ เอาเลยครับ เอาเดินไปโอเค ตอนนี้เราก็เดินมาได้แล้วนบัดนาว เดี๋ยวเราต้องรอ รอเลิกงามยามดียามได้เวลานะ หุ่นยนต์มันเดินไปทางไหนวะโอ้ยมันเดินไปทางนู้นหน่อย ต้องให้มันหันหลังให้เราก่อน เอ๊ะหันหลังให้มันหันมาด้านเราแสดงว่ามันหันหลังครับ โอเค เราก็ ไอ เออเหวี่ยงไปมา เฮ้ยยออ่ะผ่าน เฮ้ยยังเหลือตรงนี้อีกตรงนี้มันอะไรวะ โอ้โห นี่กระโดดลงมา นี่ อ่ะ โอเค ชิงชิงอ่ะผ่านครับผ่านมาได้ด้วยดี เฮ้ย แหละไอ้ขึ้นในนี้อีกแหละไอ้ยะอ่ะโอเค รอดรอด อ่ะ กระโดดตรงนี้อ่าเดินผ่านอ่าเรียบร้อย ระดับ ไอ ซี ยู ที่อยากไม่หัวใจอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ฟันเรียบอ่าฮะ หัวใจอยู่ไหนวะ ไม่มีหัวใจสักกระดวง อ่า เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูกลายร่างก่อนดิ มา ตัวไหนมามาเลยมาเลย มา มาครับมาอ่า โอเค เคลียร์ยังมีระดับ อ่ะประตูเปิดอีกแล้ว โอเค ขอเก็บไอเทมก่อนนะ อ่าเรียบร้อย เราต้องทำลายทำลายมันสิ้นซาก โอเคทำลายเสร็จแล้วเราไปไหนวะ มีที่ขึ้นอีกแหละ โดด ซ้ายขวาซ้ายอ่ะ อ่ามันต้องใช้ลายนิ้วมือเลยกูไม่ใช้กูทำลายเลย นั่นประตูเปิดแหละ เฮ้ยตามทหารเสือเลยกูกลัวที่ไหนครับ ดู skill ก่อนมาหมุนหมุนหมุนป่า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 อ่า เชื่อเชื่ออ่าฮะ โอ้เย่มา อ่ะเรียบร้อยอ่ะ พังเรียบโอเค อ้าวประตูไม่เปิดทำไงดีวะ อ๋อลายนิ้วมืออีกแล้วไม่ต้องลายนิ้วมือกูทำลายเลยแม่ง เฮ้ยห้องนี้มันอะไรวะ มีแผนที่โอ้โห ทำลายแม่งไง จะทำอะไรจะทำอะไรกูทำลายแม่งเลยทำลายแม่งเลย เฮ้ยเฮ้ยตกแม่งเลย อ่ะ โอเค แล้วแล้วแล้วไปยังไงครับ คือคือว่า แค่ผมไปทางไงครับ โอเค เราต้องหาทางอ่ะได้แล้ว โอเคครับ โดดเดิน เอ้ยตก ซัดเหลืออีกนิดเดียวเนี่ย เฮ้ยบักเฮ้ย กูต้องเดินใหม่ใช่ไหม ด้านไหนวะที่ต้องไปด้านนั้นเห็นแล้ว โอเค ลุย เฮ้ยเกือบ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 ไปแล้ว อ้าวทำไมไม่ไม่เดิน กระโดดแล้วทำไมไม่เดินอ้าวตก สัตว์เอ้ย อะไรกันนักกันหนาเนี่ยโอ้โหแม่งเอ้ย ลีลาเยอะจริง เฮ้ยหัวใจกูอยู่ไหน กูจะหาหัวใจให้โรบอทกูอ่ะ เฮ้ยกระโดดไม่ได้วะ เฮ้ยทำไมไม่เดินวะ อะไรวะจังหวะกระโดดนี่แม่งมันปุ่มมันต้องกดพร้อมกันหลายตัวแม่งเอ้ยงงว่ะ อ่าไปต่อ เชี่ยอ่ะ อ่า กระโดด เอ้ยเอ้ยตกตกตก กระโดด เอ้ยกระโดดไม่ใช่แบบนี้ดิ ให้ตายเถอะโรบิน อะไร กูจะได้หัวใจไหมเนี่ยวันเนี้ย อ่ะ นี่ต้องอย่างนี้ อ่ะ เฮ้ยทำไมไม่เดินไปวะ เฮ้ยเกิดอ้าวตก สัตว์เอ้ย โอ้บันไดเกิดจริงๆมันเล่นยากอะไรขนาดนี้วะเนี่ย อ่ะ กูต่อเอ้ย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  yes หมุนไม่ถึงอีก เออดี ชีวิตนี้มีอะไรหลายอย่างเลยนะอ่ะ โอเค เอาแล้วมึงจะเดินขึ้นไปทำไมเนี่ย กูจะ กูจะเดินไต่กำแพงครับคือ โอเค อ่ามึงไต่ได้แล้วใช่ไหม มึงต้องไต่ต่อไปนะ โอเคไต่ไต่เอ้ยเช็ด มึงจะถึงแล้วทำไมมึงไม่ถึงครับ โอ้โหแม่ง ฟิวเลยเนี่ย อ่าฮะ เฮ้ยไม่ได้อีกแหละ เกะทำไมเอาตก เฮ้ย เชี่ยกูวนตรงนี้แม่งหลายรอบเหลือเกินนะ กูเหนื่อยแล้วนะเนี่ยอ่า เอาเอา เอาเข้าไปครับ หันหน้าไป เออเดินไป อ่ะ เดินแล้วใช่ไหม เอาตก ไม่ไม่ซัด กูกูเหนื่อยมึงเลยนะ ไอ้นินจา กูพูดเพราะๆไม่เอาเลยนะคุณนินจานะ ต้องไอ้นินจาเอา อะไรอีกวะเนี่ย เฮ้ยอย่ารีบร้อนใจเย็นใจเย็น อ่า เย่ นี่ โอเค มันทำได้ดีมาก เฮ้ยเอาอีกแล้ว เฮ้ยอะไรวะ คือกูหมุนมุมมองไม่ได้ครับคือเกมนี้มันหมุนหมุนมุมมองไม่ได้เนี่ย มันลำบากจริงๆเลย อ่ะ นี่มันตรงหรือยังวะ อ่ะกูว่าแล้ว การที่เกมที่หมุนมุมมองไม่ได้นี่มันเป็นอะไรที่ประสบมากเลยนะมันต้องหมุนเองอัตโนนาโตเนี่ย ชิบหาย อ่ะ มันต้องติดกับ หันหน้าต้องติดกับฝาผนังนะ อ่ะแล้วก็กระโดดแล้วก็เดินอ้าวเฮีย โอ้โหอะไรวะ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย แม่งกูยากอะไรเหลือเกิน เอ้ย โอ้ย นึกจะไม่มีแรงหมุนก็ไม่มีแรงฉะนั้นสงสัยมันหลายรอบเกินไปแล้วมันเหนื่อย เออเดินไป เออโดดเดินไป โอ้ กระโดดเดินไป แม่งนึกจะผ่านก็ผ่านเฉยใช่กูเหนื่อยชิบหายแล้ว อ่ะ เรามาลุยกัน เอาอีกแล้วมันตามอีกแล้วแสงแม่งเนี่ย โอ้ย โอ้โหย กูชิงแล้วปาปาปาโอ้ย โอ้โหแม่ง โอ้ย อ่าโอเค ตกใจนะเฮ้ยหมาแม่งหมากูไกลร่างเลยเนี่ยแม่งเจอหมา เฮ้ยหมาพ่นไฟหรือแม่งสัตว์ โอ้โหหมาเชี่ยอะไรเนี่ย โคชิปหาย อ่ะ ตกใจหมดแม่ง เออเอออ่ะโอเค กูจะถึงหัวใจหรือยังเนี่ย อ่ะ เอาเชี่ยมันขังกูแล้ว เฮ้ยอย่าบอกถึงแล้วนะหัวใจ นี่ไงหัวใจ เอาแล้วแล้วมันเอายังไงครับ โอ๊ย เชี่ยมันมันมันเอายังไงวะเนี่ย เฮ้ยกูเห็นหัวใจแล้วแต่กูเอาไม่ได้ อ๋อ นี่เลยเครื่อง ทำลายแม่งมัน มันต้องอยู่ในเครื่องควบคุมนี่เลย นี่เลยประทับฝ่ามือนั่นไง เยสกูได้หัวใจเฮ้ยมันมันใช่หัวใจหรือเปล่าวะ เฮ้ยมัน มันดูเหมือนลูกกระตาเลยนะเว้ยมันกลมๆทำไมวะ เฮ้ยมัน กูตามหาหัวใจนะเว้ย เมื่อกี้มันบอกว่าหัวใจไม่ใช่เหรอห้องนี้อ้าว เฮ้ยเฮ้ยงงเลยเว้ย ไม่ได้ดิ อ่ะ เยส เอ้า มันน่าจะเป็นหัวใจเลยนะ วิ่งได้แล้วหัวใจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น เอ้ามันหาย เอามันมาอีกห้องนึงครับ คือมัน มันคืออะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวใจมันเต้น เฮ้ยหัวใจมันเต้น ไปแล้วนะ เฮ้ยช็อตเลือดลดด้วยเว้ย ชิบหายละ เฮ้ยอย่าโดนแสงครับอย่าโดนแสงเยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะ เราต้องซิกแซกครับมันไม่จับเวลาอ่ะ เฮ้ยชิบหาย คือโอ้โห นั่นถนนมันเลย กูบอกตามตรงนะ คือ แม่งเหี้ยสัตว์เลยนะถนนแบบเนี้ย โอ้โห โอ้โห เฮ้ยถนนแม่ง กูกูเครียดนะเห็นถนนแบบนี้อ่า โอ้รอด รอดมาแล้วจากที่ตายไปหนึ่งรอบโอเค กูจะเจออะไรอีก แสงสีแดงครับแสงสีแดงแสงสีแดงอย่าแตะนะ แตะถึงเลือดลดโอเคครับเข้าใจ เฮ้ยสไตร์ นี่สไตร์เลย โอ้ยเย็ดเค ไม่สไตร์แล้วมึงไม่ผ่านนะตรงนี้ เฮ้ยกูกลัวเอาเชี่ยกูกูเบรกก่อนเบรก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 โอ้โห สไตร์เกือบไปแล้ว อ่าฮะ เดินไปด้านหน้า เดินไปด้านหน้าถึงสถานีเราก็ไปกับเอา เฮ้ยเฮ้ย หัวใจมันเต้นตุบตับตุบตับเลยเนี่ย ตุบตับตุบตอมตุบตอมโอ้โห อย่างกับจอนเชลสาวๆนะเนี่ยเอ้ยเฮ้ยเกือบเกือบเกือบไปแล้ว เกือบตกไปแล้วอ่ะ โอเค ผ่านแล้วมั้ง เฮ้ยเฮ้ยมันมันมีอะไรไหม ไม่รู้ครับไม่รู้ ไปเลยอ่ะ ชนเลยแม่งเอ้ยมึนหัวเลยแม่งเอ้ย อ่าอ่าเฮ้ยอ่ะ เนี่ย ไปอย่างเร็ว ปุ๊บอ่ะผ่าน เฮ้ยมันมีสัญญาณไฟจราจรเนี่ยมันบอกถึงอะไรสักอย่างหนึ่ง อ่ะกูว่าแหละ โอเคครับอ่า เฮ้ยมันไม่ธรรมดาตรงที่แม่งทางมันกระจิ๊ดเดียวเนี่ย โอเค โอ้ยโอ้ยเอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆสมาธิไว้อ่าไปเรื่อยๆโอเค แม่งผ่านมาอีกแล้ว โอ้ยมีอะไรอีกไหม มีอะไรที่หนักหนาสากันไปกว่านี้ไหม โอ้ อะไรเนี่ยแม่เจ้ามึงมึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย เออคือแม่งกับดักมึงโคตรเยอะเลยนะเนี่ย เออคือ คือแม่งไปเลยกูว่าแหละ เยส กูจะอ้วกแตกนะครับคือแม่งทางมันกระจิตเดียวมึงดูลูกไอ้นี้แม่งโคตรโตโตโต เอ้ยเอ้ยเอ้ยเบรกเบรก อ่าเบรกแตกด้วยอ้ายอ้ายอย่าแตกนะ เฮ้ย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 ผ่านมาแล้วตรงนี้อ้าย รู้สึกว่าโล่งนิดนึง อ่า โอเค ไปต่อไปต่อเฮ้ยเบรกเบรกอ่า เฮ้ยบอกกับตัวเองนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอ้ออ้ออ้อไปแบบช้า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 เอ้ยเกือบตกแต่ไม่ตก โอ้โหเหลืออีกนิดเดียวเหลืออีกนิดเดียว เฮ้ยนายทำได้ว่ะ คือแม่งผ่านฉลุยเลยเนี่ยอ่า หมดหรือยังโอเคหมดแล้ว โอ้โหกูจะบ้าตายครับคือสำหรับภารกิจไตหาหัวจามตามหาหัวใจแม่งเฮ้ย โอเค มันเจ๋งมาก
New high score!
เออไอสกอร์กูเข้าใจนะครับ เกือบแย่ไปแล้วอ่ะ อ่ะได้สัญลักษณ์มาอีกอัน
Maximum respect, Ninja. You have earned your yellow belt.
โอเค มีอีกหลายขั้นเลยโอเคครับเข้าใจ อ่ะเซฟไว้ก่อน โอเคหัวใจหัวใจได้มาแวว ฮ่าฮ่าฮ่า แม่งหุ่นยนต์ทำงานได้ยังครับ มันทำงานได้หรือยัง ตอนนี้นายได้หัวใจมันแล้วนะ อย่าบอกว่ามึงขาดแบตเตอรี่อีกนะเดี๋ยว อ่ะหัวใจเต้นตุบตับตุบตับแล้ว
Now that you are a yellow belt,
โอเค เฮ้ย มันมันยังขยับไม่ได้วะ โอ้โห กูท้อเลยเนี่ย ไอสัตว์เอ้ย โอ้โห แม่งเอ้ย นี่ไง มันต้องให้มาตรงนี้แน่แต่สำหรับ แต่สำหรับผมนะภารกิจไตหาหัวจามตามหาหัวใจก็ขอจบไว้เพียงแค่เท่านี้ก่อนนะไว้เจอกัน part ต่อไปแม่งกูต้องเข้าไปในนี้แน่นอนเลยในเนี้ยอ่า ในหน้าสัตว์ประหลาดเนี่ยโอเคปะเออ ตอนนี้ก็ขอจบ part นี้ไว้ก่อนนะครับ part ที่สามกับเกม I-Ninja ครับผมอ่าบ๊ายบายครับ